มาครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนตั้งเวลาเครื่องตั้งเวลาตัวนี้กันนะครับผมอย่างแรกเลยเราจะตั้งเวลาให้เป็นปัจจุบันก่อนนะครับ โดยการกดตัวนี้ครับเครื่องหมายนาฬิกาครับปุ่มที่สองนี่นะฮะค้างไว้เลยนะครับ ตัว D หมายถึงวันนะครับ เราจะตั้งวันก่อนครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสนะฮะเวลากี่โมง ชั่วโมงก็คือ H นะครับ H บวกเนี่ยนะฮะเซตไปเลยตอนนี้ สิบสองนาฬิกานะครับ ตอนเที่ยงเนาะ M บวกนี่คือนาทีครับ ตอนนี้ ยี่สิบ นาทีนะครับ ตัวนี้ต้องกดค้างไว้นะครับ กดไปที่ ยี่สิบปุ๊บแค่นี้เรียบร้อยแล้วครับ นี่คือตั้งวันนะครับ ต่อไปผมจะมาสอนการใช้งานปุ่ม manual นะครับว่ามันคือยังไงอ่ะเวลาเรากดปุ่ม manual นะครับ ลองกดเล่นดูครับ มันจะมีขึ้นคำว่า on auto แล้วก็ off นะครับ ถ้าหากเลื่อนอยู่คำว่า off หมายถึงเราจะปิดการทำงาน timer นี้ตลอดนะครับ จะไม่ทำงานเลยครับ เมื่อถึงเวลาใดก็ตามเนาะ พอเราอยากจะให้มันเปิดทำงานณเวลาที่เราอยู่ตอนนี้เลยครับ ให้เลื่อนไปที่ on ครับ แค่นี้ timer ก็จะเปิดไฟเหมือนเราเปิดสวิตช์เลยครับ เลื่อนไปที่ on อ่า ต่อไปนะครับคำว่า auto ถ้าหากเราเลื่อนว่า auto นะครับ หมายถึงการทำงานของ timer ตัวนี้จะทำงานเมื่อตรงเวลาที่เราตั้งไว้ตรงวันที่เราตั้งไว้นะครับ timer ตัวนี้สามารถตั้งได้ทั้งหมด สิบหก โปรแกรมครับผม อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการตั้งเวลานะครับ การตั้งเวลานะครับ ต่อไปนะครับ การตั้งเวลานะครับผม กดตัว P ครับผมจะขึ้นคำสั่งนะครับ หนึ่ง on หมายถึงเวลาที่เราต้องการเปิด หนึ่ง off หมายถึงเวลาต้องการที่เราต้องการปิดในคำสั่งแรกนะครับ สอง on ก็เหมือนกันครับ จะเปิดในโปรแกรมที่สองว่าเปิดกี่โมง สอง off ก็คือปิดกี่โมงนะครับ โปรแกรมจะเปิดได้ทั้งหมดตั้งค่าได้ สิบหก โปรแกรมครับผม เดี๋ยวผมกดให้ดูนะ อ่า สิบห้า สิบหก โปรแกรม นี่ครับ หมดแล้ว อ่ะ เดี๋ยวเรามายกตัวอย่างกันนะครับ ผมต้องการให้ทำงานทุกวัน ผมก็กดตัว D ครับ หนึ่งทีครับ มันจะขึ้น M O T U W E T H F N ไปเรื่อยๆนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะครับ อันนี้คือเปิดทุกวันเนาะ ต้องการเปิดกี่โมง ผมจะให้ทำงานที่ เก้าโมงเช้า อ่า พอแบบนี้ปุ๊บ ทุกๆ เก้าโมงเช้า เครื่องตัวนี้จะทำงานครับผม กด P อีกครั้งหนึ่งตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น หนึ่ง off ว่าคำสั่งแรกให้ปิดกี่โมง ผมก็จะให้ปิดที่ สิบโมง อย่าลืมนะครับ ต้องกด D ก่อนนะครับ เพื่อให้ขึ้นว่าปิดทุกวันนะครับผม เปิดทุกวันก็ต้องปิดทุกวันเนาะ อ่า แล้วไปที่เลข สิบโมง อ่า แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ทุกๆวันจะเปิด เก้าโมงและปิด สิบโมงครับ timer ตัวนี้ กด P อีกครั้งหนึ่งเพื่อไปตั้งโปรแกรมที่สอง อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสอนตั้งโปรแกรมที่แบบว่าเฉพาะวันนะครับ ถ้าลูกค้าต้องการแบบยกตัวอย่างให้รดปุ๋ยเฉพาะวันจันทร์และวันศุกร์เวลา สิบโมง อ่ะ เห็นนะครับ กด D ครั้งหนึ่งมันจะขึ้นทุกวันนะครับ กดอีกครั้งหนึ่งมันจะขึ้น เอ็ม โอ ตัวเดียว ตัวเดียวนะครับ เอ็ม โอ หมายถึงวันจันทร์นะครับ ก็คือทำงานเฉพาะวันจันทร์ อ่า หนึ่งสัปดาห์จะทำแค่วันจันทร์ ให้เปิดไปที่ เก้าโมง นี่นะครับ เฉพาะวันจันทร์นะครับ แล้วกด P เป็น off นะครับ กดตัว D เหมือนเดิม ให้ M ให้ปิดเหมือนเดิมครับ ที่ สิบโมง เฉพาะวันจันทร์ เพียงเท่านี้นะครับ เครื่องตัวนี้ก็จะทำงานอาทิตย์ละครั้งครับ ก็คือวันจันทร์ตอน เก้าโมง และปิดตอน สิบโมงครับผม และอยากให้เปิดวันศุกร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ กด P ไปอีกครั้งหนึ่งโปรแกรมที่สามครับ กดตัว D ครับ ตอนนี้มันอยู่วันจันทร์เนาะ วันอังคาร วันพุธ พฤหัส นี่ครับ เอฟ อาร์ วันศุกร์ วันศุกร์ก็ให้เปิด เก้าโมงเหมือนกัน อ่า กด P อีกครั้งหนึ่ง กด D ไปที่วันศุกร์ เอฟ อาร์ แล้วก็ให้ปิดที่ สิบโมง เรียบร้อยนะครับ กดเข้าสู่หน้าจอหลักก็คือตัวนี้ครับ รูปนาฬิกา แล้วก็เลื่อนไว้ที่ auto ครับผม แค่นี้ timer ก็จะทำเวลาตามที่เราตั้งไว้ทั้งหมดเลยครับ